สนับสนุนโดย ไพรเวท คาร์เร้นท์ รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา
เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม ปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมา Honda ในประเทศอินโดนีเซีย ออกมาประกาศยืนยันว่าเตรียมจะเปิดตัว New อาร์ เอส Family World Premiere ในวันที่ สอง พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบสอง ในเวลา สิบเอ็ด นาฬิกาทางช่อง YouTube เท่านั้น โดยสื่อในประเทศอินโดนีเซียหลายสำนักออกมายืนยันว่ามันคือ Honda WR-V ที่มีขนาดตัวถังเล็กกว่า BR-V แต่ใหญ่กว่า Honda Brio แต่ก่อนหน้านี้มีรายงานจากสื่อรถยนต์ในอินโดนีเซียอย่าง AutoNextCarMan ดอท คอม ได้เผยแพร่ภาพสิทธิบัตรใหม่ของรถยนต์ Honda Brio ที่มีการออกแบบเหมือนรถยนต์ต้นแบบ เอส ยู วี อาร์ เอส Concept นอกจากนี้ยังมีการเผยแพร่ภาพคันจริงของ อาร์ เอส Concept ที่อาจมาในชื่อ Honda WR-V อาร์ เอส ใหม่ ทั้งนี้ Honda WR-V โฉมปัจจุบันเป็นการนำเอา Jazz จี เค มายกตัวถังให้สูงขึ้น พร้อมทั้งปรับรูปลักษณ์ด้านหน้าและด้านท้ายใหม่ ขณะที่ห้องโดยสารก็ถูกยกมาจาก Jazz จี เค ด้วยเช่นกัน โดยเวอร์ชันของอินเดียนั้นจะขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตร และดีเซล สี่ สูบขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร ส่งกำลังด้วยเกียร์ธรรมดา ห้า สปีด แต่สำหรับ Honda WR-V อาร์ เอส ใหม่นั้น จะเป็นรุ่นเริ่มต้นของแบรนด์ Honda ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และนี่อาจจะเป็น Brio ในโฉมใหม่ ที่ได้รับการพัฒนาตัวถังที่ใหญ่กว่ารุ่นปัจจุบัน และอยู่ในตำแหน่ง A Segment แต่หากย้อนกลับไปสำหรับ Honda Brio นั้นถูกผลิตขึ้นในปี สองพันสิบเอ็ด โดยจัดให้อยู่ในกลุ่มรถยนต์ Eco Car ขนาดเล็ก ซึ่งเปิดตัวต้นแบบครั้งแรกในประเทศไทยในงาน Motor Expo ปี สองพันสิบ และสำหรับรุ่นปัจจุบันได้พัฒนาเป็นรุ่นที่สอง โดยถูกเปิดตัวเมื่อเดือนสิงหาคมปี สองพันสิบแปด ที่งานไกกินโดอินโดนีเซียอินเตอร์เนชั่นแนลออโต้โชว์ครั้งที่ ยี่สิบหก ที่ผ่านมาสำหรับรูปลักษณ์ภายนอกนั้น สื่อของอินโดนีเซียเคยเผยภาพหลุดของ Honda WR-V เมื่อช่วงต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ซึ่งแสดงให้เห็นการออกแบบที่แตกต่างจากรถยนต์ต้นแบบ โดยที่ไฟหน้าจะได้รับการออกแบบใหม่ ส่วนกระจังหน้าจะมีลวดลายคล้ายกับ Honda เอช อาร์ วี พร้อมโลโก้ อาร์ เอส และไฟท้ายจะเป็นแบบ แอล อี ดี รูปทรงตัว L กลับหัว นอกจากนี้ยังมีรายงานระบุว่า Honda WR-V จะถูกสร้างขึ้นบนแพลตฟอร์มเดียวกันกับ BR-V โดยคาดว่าจะติดตั้งเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ ไอ วี Tech ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร จับคู่กับเกียร์ ซี วี ที และมีความเป็นไปได้ว่าจะมีรุ่นขุมพลัง อี เอช อี วี ตามมาอีกด้วย สำหรับ Honda Brio นั้นก่อนหน้านี้มีความต้องการที่ลดลงในประเทศไทยและอินเดีย และสำหรับ Honda Brio รุ่นที่ สอง จึงได้ผลิตขึ้นในประเทศอินโดนีเซียเพียงเท่านั้น และส่งออกตั้งแต่ ยี่สิบหก มีนาคม ปี สองพันสิบเก้า และปัจจุบันก็ยังคงจำหน่าย Brio ในอินโดนีเซียอยู่ ส่วนประเทศไทยนั้น ปัจจุบัน Brio เลิกจำหน่ายในประเทศไทยไปแล้ว แต่คาดว่าจะกลับมาอีกครั้งในรูปโฉมใหม่ และคาดว่า Honda WR-V จะมาทดแทน Honda Brio อย่างไม่ต้องสงสัย ซึ่งเราคงต้องมารอลุ้นกันครับ และหากมีข้อมูลเพิ่มเติมทาง Auto Car News จะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบโดยเร็วที่สุดครับ สุดท้ายขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อคุณจะไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ทั้งในและต่างประเทศ อัปเดตที่นี่ก่อนใครกับ Auto Car News ขอบคุณครับ